สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถามว่าใครขี้งอนบ้าง
ขี้งอน
พร้อม
สามสี่ใครขี้เรียนเก่ง
แม่
ใครขี้งอน
น้องเพลง
ใครขี้ตี
น้องเพลง
คุณแม่ ใคร
ใครขี้ร้องไห้
น้องเพลง
น้องเพลง
ใครไม่ชอบไปโรงเรียน
แม่
ใครไม่ชอบไปทำงาน
แม่
<laughs> นี่ไม่ใช่แม่น้องคุณแม่คนนี้
อ่า
ใคร ใคร อืมไม่ชอบซื้อขนม
แม่
ใครไม่ชอบกินขนม
แม่
ใครชอบกินขนม
น้องเพลง
<laughs> ใคร ใครไม่ชอบหวีผม
น้องเพลง
<laughs> ไม่หวีผม ใคร ใครไม่ชอบอาบน้ำ
น้องเพลง น้องฉัด
<laughs> ใคร ใครทอดตอนต่อสู้แล้วไม่ยอมอาบน้ำ
น้องเพลง
<laughs> แล้วใครโดนตี
แม่ น้องเพลงดนตรีเหรอ
ใช่ ใครเด็กห้าขวบ
แม่
น้องเพลงไม่ใช่คำว่าเด็กห้าขวบ
โอเค น้องเพลงค่ะ
ใครเด็กหกขวบ ไม่มี
ยืนอีกคัน โอเคไหมคะ
ใครฮะ ใครสิบเอ็ดขวบหกขวบ น้องกระต่ายน้อย
เย้ บ๊ายบายค่ะ คืนนี้ฝันดีวันเด็ก
บ๊ายบายค่ะ บ๊าย
บ๊ายบาย